วันนี้ช่อง Naru Style Channel จะมาแต่งหน้าไปเตะบอลกับผู้ชายกัน เริ่มน้อยมากต้องรีบนะคะ ใช้เครื่องสำอางเพียงไม่กี่ชิ้นอันดับแรกตรงนี้ก่อนละกัน มอยเจอไรเซอร์วิตามินซีก่อนนะคะ แต่งหน้าไปเตะบอลเป็นเพื่อนผู้ชาย eye gel แต้มจุดตึ๊บปุ๊บอย่างนี้ อันนี้จะเป็น ลูน่านะ ตัวดัง ตัวดังเลย เพราะว่าเขามีสารสกัดที่ช่วยลดถุงใต้ตา รอยหมองคล้ำรอบดวงตา เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ใช้เป็นประจำ ตัวนี้มันจะแบบมีหัวแบบนี้ด้วย คือ ทำให้ตาเราเย็น วนแบบนี้นะทุกคน วนค่อยๆวนเข้าไป เข้าไปจาก หางตานะ เป็นการลบรอยตีนกานะคะเลย เราจะออกไปข้างนอกใช่ไหม มันก็ต้องใช้กันแดด เป็นกันแดด stick ที่ทา ก่อนแต่งหน้าก็ได้ หลังแต่งหน้าก็ได้นะคะ ไม่รบกวนเมคอัพ เพราะเขามีความใสแบบนี้เลยทุกคน เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ เราจะใช้มือนะคะ อ่าหมุนกลับค่ะ เก็บค่ะ แล้วก็เราจะใช้มือ blend เราจะใช้มือ blend แบบนี้นะคะ เพื่อ ให้มั่นใจว่ามันมีความบางเท่ากันแล้วก็ทั่ว อืม อืม น่าฉ่ำอ่ะ ให้กันแดดเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราสามารถลงรองพื้นได้เลย ลาเมล่านะ อันนี้ได้ได้มาจาก Affiliate ใจดีมากเลยให้เรามาทดลองใช้ฟรีนะคะ และราคาคือเบา อันนี้จะเป็นเนื้อนะคะ เป็นรองพื้นที่ผสม คอนซีลเลอร์ในตัว ตัวทุกคนเห็นไหม การปกปิด สามารถบิวได้นะคะ บิวอัพได้ แต่ว่ารอบแรกก็ทาบางๆไปก่อน โดยใช้ พับ ในการที่แตะ แล้วก็ตบ เหมือนตบ cushion เราไม่ได้ต้องการไปออกงานนะ ใช้แบบเป็น daily use เราจะใช้ลิปตัวนี้ค่ะ ลิปครีสศูนย์หนึ่งนะคะ ในการทาแก้มตาปากเลยของคุณแม่ดิวอริสรานะคะ คือ ติดทนมาก สี และสีศูนย์หนึ่งคือสีแบบ ชมพูสวยจัด เขาแห้งนิดนึงนะคะเล็มอยู่
จากส่วนราชการทั้งจาก
แต้มเป็นพีจริงแค่นี้ พยายามให้มันอยู่
ผอผมเห็นมี
อยู่ในวงกลมนะคะ ให้มันอยู่หน้าแก้ม ไม่เลยตรงนี้ตรงนี้นะ
มีสวนเหมือนอันนี้เลยผอเหมือน
สไตล์เกาหลีเกาจา สีไม่ติดนิ้วออกมาแล้วนะคะ ใช้ตัวกรอง คอมฟิโอทู เราจะใช้แป้งตัวนี้ค่ะ เป็นแป้งโปร่งแสงเพื่อ set up จะช่วยเซต เป็นแป้งโปร่งแสงไม่เปลี่ยนสีเมคอัพ เรียบร้อยแค่นี้พอแล้ว ไปได้แล้ว เสร็จแล้ว everyday look เป็นเพื่อนสามีเตะบอล มา เพื่อน ไปไหนกันคะวันนี้
ซ้อมบอล